ก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกมบอลใน Y8 นะครับ ลิงก์จะแปะไว้ใต้คลิปนะครับลิงก์คลิปนี้มีเพื่อนผมมาเสริมนะครับ ขอเสียงนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม
เสียงแม่งหลอกกว่ากูอีก เริ่มเลยครับ นี่เพื่อนผมจะเป็นไอตัวนี้นะครับ เนี่ยครับ ดูหน้ากูดิ โอ้ย เอาทีมเขาเสียหมดนะครับ ไป แข่งเลยครับ โอ้ย เข้าแล้วครับ 1-0 ครับ 1-0
เย้ 2-0 ครับ 2-0
เย้
มึงจะเล่นกันฝ่ายเดียวใช่ไหมเนี่ยเฮีย นี่ไง ลูกไฟเลย
ได้ที่ไหนดู
นี่
นี่อย่าลูกไฟของกู
นี่ ไอ้สัตว์มึงเล่นทำไม เฮ้ยมึงจะเล่นคนเดียวอ่ะ ตอนนี้เรานำแล้วครับ 2-0 ครับ
นี่ครึ่งที่สองนะครับท่านผู้ชมเฝ้า
นี่
ลูกไฟมาแล้วครับ ลูกไฟมา เข้าไป 3-0 แล้วครับ
นี่
ไม่เอา โถลูกไฟแล้วหนึ่ง โถ โอ้มาเล่นแล้วครับ เล่นแล้วความสนุกเลย วับ
เฝ้าเฝ้าเฝ้า
3 วิสุดท้ายกูว่ายังยิงได้นะครับ มึงแดกเร็วๆบิว ไปครับไปครับต่อเลยครับ เข้าเข้า สุดยอดมากครับสุดยอดสุดยอดมาก ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับตอนนี้
มันจะเล่นกันอยู่ฝ่ายเดียวนะ
นี่เอา 1-1 แล้วครับตีเสมอ
มีการหลอกกัน
เข้าครับเข้าครับไปต่อแล้วครับ16 วิแรกกูว่ายิงเข้าได้ โอ้โห ตีเสมอ
นี่
ส่งบอลมาให้กูบ้างเถอะส่งบอลมาให้กูบ้างเถอะ เมื่อกี้ตาถลนครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ โอ้ตีเสมอแล้วครับ 4-4 ครับ กับ เลดเดวิลครับไม่ใช่ผีแดงครับ
ปีศาจแดง
นี่ครับ
อีแดงอีแดง
ผีแดงไม่เพื่อน
อีแดง อีแดง
เหมือน เพราะ มันมีคนเขาไปหัวเราะในกระเพาะอาหาร กูไม่สนประตูแล้ว มาพี่เดี๋ยวกูเตะกูเตะ มึงไม่ได้ วิสุดท้าย 2 วิสุดท้ายก็ยังยิงได้นะครับ ได้แล้วครับ จะรอบชิงชนะเลิศแล้วครับ
ทีมที่สอง
นี่ครับ
ทีมที่สอง
เกือบจะถึงชิงชนะเลิศนะครับ
ทีมที่สอง
ชิงที่สองแล้วครับ
เฮ้ย
คีย์บอร์ดค้างคีย์บอร์ดค้างโอ้ย เดี๋ยวเตะก่อนเดี๋ยวเตะก่อนไปเลย มึงเป็นใคร โคตร แม่งเลยโคตรดูเดือดเลยอะโอ้ย ตก มาติดอยู่ตรงหัวกูนี่แหละ เงอะ
ว้าว
จิ๊บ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 
โดนน้ำโดน
โอ้โดนนำแล้วนะครับรอบนี้ไม่รู้จะชนะหรือเปล่าครับชนะแน่นอน บิวบิวบิวเดี๋ยวกูเตะไปก่อนอย่าพึ่งบอกแล้ว
มึง มึงไม่มีอะไร ไป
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 มึงนำกูตอนแรกใช่ไหมเอาดิ มาเลย พี่แดงครับพี่แดงพี่แดงครับ
พี่แดง
มีแต่พี่แดงครับ เตะไปก่อนเตะไปก่อน ตบปี ไปไปไป บอกไปเล่นแล้วไม่สนละไม่สนว่าเป็นรุ่นพี่อ่ะ เนี่ยครับเนี่ยครับไปเลยครับต่อเลย จะ10 นาทีแล้วครับคลิปนี้
ชิงชนะเลิศ
รอบนี้ชิงชนะเลิศแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเลย จะเล่นกันอยู่สองคนเลยใช่ไหมเนี่ย มาจัด มึงไปเฝ้าไปฝั่งนู้นวะ
อุ้ย
ตอนนี้ครับไปแล้วครับ
เล่น โอ้โห
ตาปูดเลยครับท่านผู้ชม มาต่อเลยครับ ไปทางอากาศ ดูไอ้เฝ้ากูบ้าง สิโกจะได้เหนียว
เหี้ย
วิวเดี๋ยวกูเตะไปก่อนเดี๋ยวมึงค่อยวับ มึงเข้าโกไปก่อนเดี๋ยวกูวับไป ให้ โอ้ย10 วิสุดท้ายแล้วครับผมจะตัดคลิปแล้วครับ ก็กลับลาท่านผู้ชมนะครับบายครับ